กิจกรรมสร้างสรรค์แสนสนุก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณนายอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ ตัดกระดาษด้วยกรรไกรนะคะอ่าเด็กๆ เตรียมพร้อมกันหรือยังคะ เมื่อเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นสีเทียนที่เด็กๆมีอยู่แล้วนะคะ อันนี้อะไรคะกาว กรรไกรนะคะ และก็ดินสอ แล้วก็ยางลบนะคะ เป็นกระดาษ เอ สี่ หรือหลังใบงาน หรือว่าจะเป็นที่กระดาษสีเทียนที่คุณครูแจกให้เด็กๆก็ได้นะคะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นกระดาษสีต่างๆ ถ้าเด็กๆไม่มีเด็กๆอาจจะเอากระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษนิตยสาร หรือโบรชัวร์ต่างๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ มีอยู่ในบ้านก็ได้นะคะ อ่างั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่าพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาลงมือทำกันดีกว่านะคะ เริ่มจากเด็กๆเอากระดาษสีหรือกระดาษนิตยสารมาก่อนนะคะ วันนี้คุณครูนายอยากทำอะไรดีนะ อ่าคุณครูนายจะตัดบ้าน และก็มีดวงอาทิตย์ด้วยดีกว่านะคะ เริ่มจากคุณนายอยากจะทำดวงอาทิตย์ เอ๊ะดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ทรงกลมใช่ไหมคะ เราก็วาดเป็นรูปวงกลมเลยนะคะ อ่าแบบนี้นะคะ ได้กันหรือยังคะ แล้วคุณครูก็เอากรรไกรมานะคะ ตัดด้านข้างก่อนนะคะ เด็กๆจะต้องใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูนะคะ ง้างกรรไกรแล้วตัดไปตามรอยที่เด็กๆขีดเอาไว้นะคะ นี่ ตัดช้าๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ แล้วให้อยู่ห่างตัวนิดนึง อ่า ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ฝึกตัดด้วย เอ๊ะ ได้แล้วค่ะ ดวงอาทิตย์ของคุณครูรูปทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะ วงกลมนะคะ คุณครูก็เอาวางไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้คุณครูได้หนึ่งชิ้นแล้ว คุณครูเปลี่ยนอย่างอื่นบ้างดีกว่า อ่า คุณครูเอาอันนี้ดีกว่านะคะ เอ๊ะ คุณครูจะตัดอะไรอีกนะ บ้านเก่งมากค่ะ บ้านเราก็ต้องเริ่มจากสี่เหลี่ยม อ่า เด็กๆอยากได้บ้านใหญ่หรือบ้านเล็ก เด็กๆก็ วาดให้เป็น ใหญ่ๆและก็เล็กๆเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็ค่อยๆตัดนะคะ โดยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย นะคะ ตัดให้ห่างๆนะคะ ใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่ากรรไกรคมมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ นี่ได้แล้ว รูปทรงอะไรคะเนี่ย เก่งมากเลยค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เอ๊ะ คุณครูได้ตัวบ้านแล้ว คุณครูเอาวางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเหลืออะไรนะ หลังคา เอาสีนี้ดีไหม เพราะเรายังไม่มี อ่า หลังคาเป็นรูปทรงอะไรคะเด็กๆ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเป็นแบบไหนเนาะ ลากเส้นด้านล่างก่อน ลากขึ้นไป แล้วก็ลากลงมา โอ้โห ได้แล้ว เด็กๆก็ค่อยๆตัดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยเลยนะคะ ดูแลน้องๆอย่างใกล้ชิดนะคะ เวลาตัด อ่า ตัดไปเลยนะคะ นี่ ใกล้เสร็จแล้ว เอ๊ะ ของเด็กๆใกล้เสร็จหรือยังเนาะ นี่คุณครูได้แล้วนะคะ สามเหลี่ยม นี่เลย เอาละ พอคุณครูได้มาแล้วนะคะ คุณครูก็จะเอามาทากาวเลย คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆด้วยนะคะ ทุกขั้นตอน ช่วยกันได้กับเด็กๆนะคะ อ่า คุณครูจะติดบ้านก่อนดีไหมคะ คุณครูก็จะทากาวไปด้านหลังนะคะ อ่า เด็กๆไม่ต้องทาเยอะนะคะ อ่า เสร็จแล้วเด็กๆก็แปะลงไปเลย เหลือพื้นที่ด้านล่างไว้ดีกว่านิดนึง แล้วก็หลังคานะคะ เอ๊ะ เหลืออะไรอีกคะ เหลือดวงอาทิตย์นะคะ อ่า ทากาวให้เรียบร้อยเลย ติดตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้ละกัน นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อย เอ๊ะ เราก็มาเอาสีเทียน นี่ เอาสีอะไรดีคะเด็กๆ หยิบสีดำมาดีกว่านะคะ จับสีให้ถนัดมือ แล้วก็วาดต่อเติมกันดีกว่า นี่คุณครูวาดพื้นด้านล่างดีกว่า อ่า วาด แสงของดวงอาทิตย์ด้วย เอ๊ะ ประตูบ้านยังไม่มีเลย วาดประตูบ้านเป็นสี่เหลี่ยมดีกว่า เอ๊ะ แล้วหน้าต่างล่ะคะ อ่ะ ไม่มีเราก็เติมเลยค่ะ วาดอะไรต่อเติมดีคะ ก้อนเมฆดีกว่า มีอะไรอีกดีคะ ต้นไม้ตรงนี้เลยนะคะ อ่า และเด็กๆอยากวาดอะไรอีก เด็กๆก็วาดต่อเติมเลยนะคะ ให้สวยงามเด็กๆอาจจะตัดไม่เหมือนคุณอาก็ได้นะ เด็กๆอาจจะตัดเป็นรูปอย่างอื่นที่เด็กๆอยากตัดก็ได้นะคะ หรือเด็กๆอยากตัดเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเด็กๆก็วาดต่อเติม และเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ อ่า พอเด็กๆทำเสร็จแล้ว ก็ให้เด็กๆนะคะ ส่งรูปถ่ายนะคะ เข้ามาไลน์กลุ่มให้คุณครูดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ งานของคุณอาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ของเด็กๆล่ะคะ เสร็จแล้วหรือยัง ค่ะ เด็กๆอย่าลืมส่งรูปถ่ายเข้ามาที่ไลน์กลุ่มให้คุณครูดูด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย